อ่าสวัสดีครับสำหรับคนที่ใช้ Shopee อยู่นะครับและพวกเมนูต่างๆแบบนี้นะครับเขาเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยแล้วเราใช้งานไม่ถนัดมันสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ครับผมมาดูวิธีทำกันเลย อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเปิดเจ้าแอป Shopee เข้ามาให้เรียบร้อยก่อนนะครับอาจะได้หน้าตาแบบเดียวกับที่เห็นอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็จากนั้นให้กดไปที่เมนูมีนะครับหรือว่าใครเป็นภาษาอื่นสังเกตที่รูปไอคอนรูปคนตรงนี้นะก็กดเข้าไปได้เลย จากนั้นเขาจะเข้ามาที่หน้านี้ให้เราเลื่อนลงมาทางด้านล่างสุดเลยครับผม ในส่วนของ Account Setting ตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปไอคอนรูปคนเนี่ยให้เพื่อนๆแตะลงไปได้เลย แล้วก็ในหน้านี้นะครับมันจะมีเมนูหนึ่งนะครับอยู่ประมาณกลางๆจอเลยครับผมชื่อว่า Language นะครับหรือว่าเมนูที่ชื่อว่าภาษานะครับ ให้เรากดลงไปครับผมชึบ แล้วก็เลือกเป็นภาษาไทยได้เลยแบบนี้ จากนั้นก็กดไปที่เครื่องหมายถูกมุมขวามือด้านบน แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับทางแอป Shopee เขาจะรีตัวเองขึ้นมานะครับอ่าและหลังจากนั้นนะครับ พวกเมนูต่างๆของเราเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้เรียบร้อยโดยอัตโนมัติเลย นี่แบบนี้นะครับทางด้านล่างก็เปลี่ยนนะครับนี่สินค้าแนะนำแจ้งเตือนฉันนะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนด้วย โอเคนี่ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนภาษานะครับลองนำไปทำกันดูใครติดปัญหาสงสัยยังไงก็สอบถามกันได้ที่ใต้คลิปนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ